ครับเราอยากให้ท่านดูพลอยสตาร์เยอะๆนะครับ ให้ท่านดูมากๆความสุขของท่านคือหน้าที่ของเราคือผลงานของเรานะครับ ความสุขของท่านคือบริการของเรา ความประทับใจของท่าน คือ ความ สุขของเรานะครับ ท่านให้ทำให้ท่านมีความประทับใจ มีความสุขกับการดูพลอย นะครับ ความสุขใดๆ หรือจะเท่ากับ เราทำให้ผู้อื่นมีความสุขมีความประทับใจ มีความดีใจ แต่ถ้าตรงกันข้าม ถ้าทำให้คนอื่นเศร้าใจเสียใจทำให้ผู้อื่นทุกข์ ก็เป็น บาปนะครับแต่ถ้าทำให้คนอื่นมีความสุขเราก็เป็นบุญ ยิ่ง เรื่องทรัพย์สินเงินทองแล้ว ทำให้ผู้อื่นมีความสมหวัง มีความสุข ก็เป็น เรื่อง เป็นผลงานของเรา เป็นความสุขของเรานะครับท่านมีสุขเราก็มีสุขท่านมีทุกข์เราก็มีทุกข์ท่านไม่พอใจ ในผลงานของเรา เราก็มีความทุกข์ ไปกับท่านนะครับ สนใจเรื่องพลอยแท้ก็ 087-1505601 ครับ